โอ้สวัสดีครับพ่อใหญ่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาได้ใช้นี่
มาจากสุวรรณภูมิพุ่นแล้ว
โอ้
สุวรรณภูมิละเอียดพุ่นละ
โอ้ มาแต่สุวรรณภูมิเลย เอา
200 กิโลพุ่นแล้วเสีย
200 โลบ่
ครับ190เท่าไหร่
เอาคันนี้ไปเลยนี่ นี่
โอ้มาโผไง
เฮ้ เอาคันนี้เลย <laughs>
ได้สามโผที่ว่า หลังแอนไป
เฮ้ยว่าแล้ว เป็นไงเรามาเบิ่งมาร์คทูครับ โอ้ โอ้เปื่อนจระบี งานหลายวะนะพุ่น
อ่านก็มีพ่อไอ้เฮ็ด
บ่ มีพอได้เฮ็ดดิ มีแมคโครเคยมีแมคโครแล้วบ่
โอ้ครับ
ที่
มือไม้หัดครับ
มือใหม่ผู้ใดครับเนี่ย ฮะ
เดี๋ยวว่าไง
เอ้ ผู้ใดเราเป็นคนอยากซื้อ พ่อใหญ่ดิ
ครับ
ฮะ
แมนครับ
พ่อใหญ่เป็นคนซื้อนะ
เออลูกเนาะ
โอ้ลูกดิ
<laughs> ลูก
ลองบ่
ลองเบิ่งก็มา
เออมาลองเนาะ
ได้ว่าอยากได้ก็ลองเบิ่งซะก่อน
เนาะ อันนี้จะทำอันนั้น ไอตัวเนี้ย ตัว เวลาเราย้ายเวลาลูดสายไฟอ่ะ มันจะได้ง่าย ครับ บนหลังเจ๋ง ผู้ใดขับ
คนขับอยู่ว่าท่านนี่มาทำ
เอา ว่าท่านมีบ่ บ่ เคยขับไปแล้วมันบ่
เคยครับอยู่ครับ
โอ้เคยขับอยู่ รุ่นนี้แหละใส่ดี สุดยอดเลย
ไม่สร้างมาเดินไฟไหมกัน
ฮะ
ไม่สร้างมาเดินไฟให้ต้น
ไหน
เดินไฟให้ไหมต้น
ไฟไหน
นี่เด้
ก็นี่เด้ HA เด้ ครับ HA
เปิดไว้หลายปานใดครับ
ฮะ
เปิดไว้หลายปานใด
ตัวนี้นะ เปิดไว้48ต่อรองเลย ครับ ครับดี ระบบดี ช่วงล่างเต็มเลย
ไอ้ทักย่างดีเลย
ครับ สายถัก เทอร์โบเดิม ผมชอบแต่เทอร์โบรุ่นนี้แหละ มัน เสียงมันเพาะ เสียงเนี่ยมันเลียดมาเงี้ย เล็กปุ๊บมาใหญ่เนี่ย นี่อันนี้มันไปถูกับน็อตเกือบทะลุนี่
เห็นอยู่
ครับเลยใส่ตัวนี้รองให้
นี่คันเร่งเป็นคันเร่ง
คันเร่งตบ คันเร่งเป็นเร่งตบ
ตบอย่างนี้นะ
ใช่ครับ มาร์คทูเป็นคันเร่งตบหมด ถดวินโมเล่ให้ใหม่แล้ว ใส่อันเล็ก ทดลง1 นิ้ว มันมา
เบามันก็
เดิมๆเลย
ทดก็ดีอยู่อย่างเบาเครื่องเลยนะ
ครับ มัน
แล้วมันก็รอบมันจัด
รอบมันจัดมันระบายความร้อนดีกว่า
ได้ทำงานดูบ้างเลย
ยังไม่ได้ทำงานเลย
นะ
ครับ
คือความร้อน
ทำในตอนนั้นแหละหนู ไปตักอยู่นั่น
ตาเคียงเอายุ่น
เดี๋ยวให้เราใส่แบตให้ เราใส่แบต นะ
ปั๊มเดิมไม่เปลี่ยนปั๊ม
ไอตัวนี้ไม่ใช่ปั๊มเดิม
เปลี่ยน
เป็นปั๊มแฮนด์ด็อก ครับ
เปลี่ยนมาแล้ว
ใช่ครับ เป็นปั๊มแฮนด์ด็อกปั๊มเทา ถ้าปั๊มแดงมันไม่ค่อยดี
แต่ปั๊มเดิมมันแค่ 3V มัน
ใช่ปั๊มเดิม K3V
3V 63
ครับ อันนี้ปั๊มแฮนด์ด็อกของเกาหลี ปั๊มตัวนี้
เพราะผมว่ามันก็ บ่แม่นปั๊มของมันนะ
ครับ ตัวนี้ดีกว่าปั๊มแดงอยู่ถ้าปั๊มแดง มันถูก
ครับ
ปั๊มแดง เอาให้เราลองเบิ่งเลย บุกี้มันหลวม ยังไม่ได้ทำ เร่งเครื่องอีก เร่งเครื่องเบาโหด รอบเครื่องยังไม่ได้นะเนี่ยต้องเร่งอีก ถ้าทำงานจริงๆอ่ะ เบรกดีไม่มีสั่นครับ control เบามากเลยอ่ะ โอเอตัดดีอยู่นั่น ระบบเอทำมาใหม่ กรองอากาศผมยังไม่ได้เปลี่ยน กรองมันหมดสภาพ ยางไม่พูดเลยนั่น คือมันยางไปเบิ้ง คือมันยางเบิ้ง
แต่ว่าปั๊มมันแห้งดีเหรอ
control เบาเนาะ
ปั๊มมันแห้งดีมาแล้วเร็ว
เออ ไปพวกมาถูแล้วอ่ะมันแต่นะพวกมาถูได้บัดนี้
เจ้าถนัดสวิงหน้าหลังดิ
ครับผม เดี๋ยวนี้ผมขับ200รุ่น7ของพวกประตู
บ่
ก็เตาไปแล้ว บัดนี้มันก็ได้แต่ว่ามันนั่นมันอะไรล่ะพวกมันถึงมัน
เอาลองเบิ้ง
ลองเบิ่งไหม
ขนาดแต่มันจะฝืนแน่นะ
เดี๋ยวลองเบิ่งแล้วกัน
พุ่นย่างไปหุ่นเลย
ย่างไม่หมดก่อน
อ๋อเราถนัดสวิงหน้าหลัง
แม่นเราไปหัดแบบไงแล้ว
ถนัดสวิงหน้าหลังครับ ฮะ โอ้ย ปล่อย ให้กัน ไออีกคนลองครับแกเป็นคนขับแมคโคร ดีนะมีต้นไม้ให้ร่มหน่อย มีที่ให้ลองครับลองได้เลยอยู่นี่ นี่มีที่นั่งพอดีเลยนี่ โอ้สลับกุ้งกีรวมเลง เพิ่นขับ200บ่
200
ขับ200มาครับคันนี้ก็ซ้ำรถน้อยแล้ว ไม่ถนัดปุ้งกีครับ เอา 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 เอา
ดีหลวงแห้งครับ
ฮะ
วัดมันก็หลาย
ไอกองอากาศมันหมดสภาพผมใส่กองเดิมมันอยู่ ยังไม่ได้เปลี่ยนใหม่
ทางมัน
มันไปว่าเป็นดิ
ครับมันก็ได้อยู่ดอกมันหนึ่งพื้นๆเนี่ย แต่ว่าผมก็ไปนี่แหละวันนี้มันไปโค้งสูงวันนี้มันเลยไปก็ละแบบเลยบัดนี้
<laughs> โอ้
ตาโค้งสูงมันสวิงหน้าหลังเนาะ อันนี้มันใส่มันไปใส่ขวาแบบ
แมน ครับ
แต่ก่อนก็ กลับมาพี่น้ำกับเสียเก๊กเลย อันนี้ไปโค้งสูงอันนี้ไปทางคุณเร็ว
เอาเพิ่นก็ขับเป็นนี่เนาะ
ครับคนก็ตามกันเองก็ตามกันได้กัน
เออ
ผมมีแต่ซับคอนโทรลผมผมกินว่าอะไรอยู่
เออ ไม่ได้ซับสายแล้ว